เห็ดอะไรนี่
เห็ดละโงกเออเข้ามา
ป๊าดคือใหญ่ใช่ไหม ดูครับ
โอ้มันกำลังสิขึ้นวะ
โอ้มันจะออกอย่างนี้เลยนะ
ใช่มันออกเป็นไข่นะเขาเรียกว่าไข่เห็ดละโงก
อือหือ
มันอยู่ใต้หญ้านะเราเดินเฉยๆเราไม่เห็นนะ
ต้องหาอะไรเขี่ย
ใช่มันต้องมีอะไรเขี่ยเอ้านี่เด็กก็มาเก็บ
อาจารย์นี่ไงอันนึง
เอาบ่ นึกว่าแต่อันไข่จิ้งจกไข่อะไร
พอแล้วกันบ่
ได้หนูได้ตั้งบักดอกนึงผู้เด้อ
พอเกี่ยววะ
อันอะไรเห็ดอะไร บินไปดูดิ
ไปเราล้างขึ้นข้างบนเลย
ใช่ไหม
ไม่เอาหรอก
ล้างขึ้นข้างบนก่อนแล้วค่อยเดี๋ยว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันซ่อนตาเราไว้
นี่เห็นไหม
ดูครับโอ
นี้
ย
่
สวย อันนั้นเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดขี้ไก่เดียน
มันซ่อนตาเราไว้นะ
อันนี้ซ่อนตา
ถ้าไม่ซ่อนแบบนี้มันเสร็จคนที่มาเมื่อคืนนะ
<laughs>
กูมา เขียนเป็นสีโฟอยู่ด้วยระหว่างหน้าเสียง นี่ว่ามึงถือเห็นยังไงมึงถือว่าเกียร์ ไม่ถือเห็น
อันนี้ กินได้ปะ สองดอกเดี๋ยวคุณเกม สองดอกเดี๋ยวนี้
กินได้
ไม่ใช่
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
ดิง
ให้กิน
กินได้ไหม
กินได้ นี่ยังไง
เฮ็ดกี่ก็เดียน
คุณออยดอกนึง
นี่ไงเอ้ยอู้นี่ เอาไอ้ตรงนี้ก่อนเนี่ย
เผ็ดเผ็ด
ฮะ
เขาไปหมกดิ ยังไม่สุก
โอ้โห
ผมว่าอะไรก็มูดิ
อาจารย์เดินผ่านบอกเยอะเนาะ
ขึ้น น่ะ โอ้ยหนู 3-4 ดอก
มันเห็ดอะไรกูหมามันกินไม่ได้มัน
มันเห็ดเพ
ว่าเป็นเห็ด
ก
โอ้เห็ดเพกเห็ดเพกเห็ดเพกอันนี้เห็ดเขียเดียนนี่
เพกเห็ดเพก
เห็ดเผ็ดอ๋ออันนี้มันเห็ดเผ็ด
อันนี้เห็ดยังนี่
เห็ดเผ็ด
ฮะ
เห็ดเผ็ด
คือกันบ่
อ่ะอาจารย์
ใบไม้มันปกไว้อันหนึ่ง
ก็ต้องไปเก็บหาเข้ามาหลายคนก่อน
ใช่ไหม ใช่กินได้ไหม
มันเป็นเห็ดหน้าวัวมั้ง
เดี๋ยวเอามาเลย
เห็ดคอควายอาจารย์ เห็ดคอควาย
ชื่อเห็ดอะไรแปลกๆ
เอ้า นี่ว่าเห็ดคอควายเขาเห็ดนาแหละหรือเปล่า กูเห็นเห็ดคอควาย สาวไทย
ผู้ออกมาไม่ใช่จะ สูญพันธุ์หมดบ่
อาจารย์ลืมชวนเซียนมาเนาะ เซียนโอ่ง
เจอเซียนโอ่งนี่หายหมดเลยนะ สาบสูญเลยนะ
นี่อ่อยเขา คือบ่พานเก็บเห็ด หรือเขาว่าผิดกัน